เครื่องอินตราช่อง Sorohee อันดับหนึ่งไอ้ยังพวกไก่อ่ะก็อยู่ว่าไก่ไก่เสียง
กำลังประมวลผลก็นะรอสักครู่ อะไรวะเนี่ย
มีคนดักเสียงด้วย ลงนู่นดีกว่าสถานี
โอ้ โอ้ยโปรแกรมโปรแกรมเริ่ม
Marked a location. I need a weapon.
โอ้มีตัวลงกับเราอ่ะ เอา ข้าผู้แข็งแกร่งที่สุด
ก็ไม่
Help!
อ่ะ
โอ้โห
Help!
ตัวไง วะ
เดี๋ยวรอรอรอ
Watch out!
นะ เออเกมนี้แม่งติ๋ม
หอคอยก็มี
เราอยู่นู่นมันไม่ยิงนะพอเราหันหลังแม่งยิงเลย
เรียบร้อยหอคอยเรียบร้อย
โอ้ผมมียาอยู่พี่
หอคอยมีอีกตัวหนึ่งนะระวัง อยู่ข้างล่างสุด แล้วมันจะขึ้นมานั่นน่ะ เชี่ยไม่มีกระเป๋าว่าทำไมเก็บไม่ได้ หอคอยหอคอยระวังด้วยมีตัวหนึ่ง เห็นแล้ว
Enemies ahead!
ไม่รู้ชั้นไหนไม่รู้อ่ะ เอากระเป๋าหน่อยครับกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าไม่มี
Help!
อย่าบอกนะว่า ฝั่งนู้นมี
Watch out!
ที่ผมมันเต็มเลย
Help!
อยู่ตรงนู้น
Watch out!
สายติ๋มเจอกู
เออเล่นไม่ได้ เยอะเกิน อ๋อยายาตก
<laughs>
เฮ้ยพวกเองลุมข้าคนเดียวไม่ไว้ไม่ได้เด้อ
I got supplies. Help!
ลุมชิบหายเลยสัตว์ ควยควยควย เด้เด้ คนเดิมเราอ่ะ
ลดลงเหรอพี่
อืม
อย่างเงี้ย
เอ๊ะหมาก็ไม่ได้น่าสงสารเออเออแต่ก็ไม่เป็น ไอ้พวกไก่อ่อน เอ้ยไก่อ่อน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 เออไก่อ่อนเออ สี่ตัวลุม พวกเองทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
เนี่ย ยังยัง
อะไรสัก เก็ต ว้าว
ทำไมบางทีมันเปิดได้บางทีมันก็เปิดไม่ได้
ต้องอีเวนต์ธรรมดาเบิร์นไม่ได้
เอาลงอีเวนต์
เชียร์ร้อยนัด สวัสดีเจี๊ยบเลยครับ
ร้อยนัดสองกระบอก
มันนั้นเองเรื่องเลยแหละ นะโคตรชุบเลยวะ ไปฟาร์มต่อ
เฮ้ยมี คนนะ
Watch out!
ตรงไหน
ลงมิก
โอเค
มีคนโดดบนหลังคา
ปล่อยไว้กัน
Watch out!
ตรงนี้ตรง
ขอปั๊มแป๊บ
Marked a location.
นี้ ยิงกันมันเลย
ลองไป ซื้อของแป๊บ อ๋อนี่ก็มีนะภาษาชุบนี่เอาเอาข้างหลังก่อนปะ
ได้ขอชุบใช่ไหม
ใช่ใช่
ชุบชุบนี้อ่ะ
Watch out!
ใช่
Help! Watch out!
ใครโดนอีกแล้ว
Please recall me.
อืม
เพื่อนเราโดนเหรอ ชุบนะครับเบอร์สี่
มันโดน
เบอร์สี่อยู่เบอร์สี่ชุบอยู่ นี่มีคนเลยดิ
I'm recalling a teammate.
ไป จัดการซะหน่อย
มาแล้วมาพี่
Thanks. Watch out!
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันวิ่งขึ้นตัวหนึ่ง เนี่ยมันหอนสลิงมาตัวหนึ่ง
โอเค
เห็นมันปะ เสื้อแดงเสื้อแดงอะ
เอาเลยใช่ใช่ใช่เห็นมีเสื้อแดง
Watch out!
ขึ้นไปแล้วมั้ง
ขึ้นไปไหนแล้วพี่
ไหนไงข้างหลังข้างหลังข้างหลัง นี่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 
หายตัว
Enemies ahead!
ไปฝั่งนี้แล้ว เสื้อแดงเสื้อแดง เดี๋ยวเราเราเราขึ้นข้างบนก่อนอ้าวถึงแล้วเหรออ๋อมันขึ้นหลังห้องน้ำก่อน
สองอุ้ยสองตัวพี่
เสื้อแดงเสื้อแดงยังอยู่เสื้อแดงยังอยู่
บอทบอท
เอาโดนน้อยหนากูนี่ความแม่นยำ
เดียวเดียว ไม่ยอมเออ
สัตว์เอ๊ะ
แค่แค่ ปัสมูฟเนี่ย
Watch out!
ร้อยหมด นี่ใครอ๋อตายแล้ว
สับแม่งเมื่อกี้
โอเค ได้กระเบนฟรีด้วย เยี่ยมจริงๆ ได้กระเบนฟรี
เกียร์ร้อยนัด มันจะมาแหยมนะจ๊ะ ช่วยเบอร์สาม
อ่า กระเบนมันจะพังอยู่แล้ว
เดี๋ยวเท่าไหร่
Watch out!
ยิงไม่พังเราโดนร้อยนัดยิงไง
โอ้เหลือครึ่งหนึ่งไปพี่ ไป
ไอตัวข้างบนไม่ลงมาต้องยิงมัน เอ็ม จี มาเด็กข้าพวกเองมาด้วย
อามิดมีไหม
จะไม่มี
ข้างหน้าข้างหน้าพี่ข้างหน้า ข้างหน้านะ
กระเบนเหรอ
ตรงหินตรงนี้คนคน
โอ้เต็มเลยแล้วก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Marked a location.
เอาไปไปเอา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  เจ็บแล้วตัวหนึ่งกี่อ่ะ
โอ้ยตัวนี้ดีกว่า พี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวเดียว
Watch out!
เอง
Marked a location.
จะลงแล้วดิ เดี๋ยวแม่ตัวคน
ข้าไปหาเพื่อน
ข้างหลัง นี่ เอามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไปต่อไปต่อ เบอร์สี่ช่วยเบอร์สามก็ได้มีตัวนึงข้างล่างช่วยยิงข้างบนก่อน
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
บน
ตัวนี้นะพี่
บนแล้วมาจะหมดอยู่อ่ะ ข้างในข้างในอยู่ข้างในตัวนึง
ข้างในตัวหนึ่ง
มันมีมีข้างในตัวหนึ่งอ่ะ เอออ๋อ ร่วง
ไปกระเบนฟรี
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปไป
กระเบนนี้
ไปฝั่งนู้น ยังไง
ข้างหน้านะในบ้านในบ้าน
ไปไป
ไปพี่ต่อต่อ
ยังไงอะที่เรา
เรื่อยๆเรื่อยๆ
กับเบนไม่จืดหมดแล้วเนาะซีซี่หนึ่ง ให้ช่วยได้เยอะเลยวะ
เดี๋ยว
ร้อยนัดเนี่ย ไปพวกเราสองคนสิบสาม
ผมว่าเนมิกน่าจะมีอีกนะ
ไม่มีตัวหนึ่งข้างล่าง ไม่รู้เพื่อนยิงไปแล้วมั้งนู่นนู่นโอ้ที่มันโล่งแล้วว่ะดีดีดีแต่ไม่มีตัวเลย
Watch out!
นี่ไง ระวัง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 มีตัวตัว
Help! Help!
ลองลองชุบเลยชุบเลยไปยิงไปยิงข้างบนก่อน ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
Watch out!
ใส่กระสุนให้เต็มพี่
อะไรเต็มแล้วโอเค
เต็มยัง
มีหลายตัวนะ เองหมด
Awesome.
ยี่ลง แมวแมว
เออ
อย่าง
ลงเลยก็
โคตรหวั่นอะ
ตึงครับจาน
แมวลงก็ได้นะเวลา
เดี๋ยวเหลือตัวสุดท้าย
ไปยิง ลงไปยิงเลยก็ได้ นู่นไงเหลือแค่ตัวเดียว อยู่คนในบ้านนี้มันตัวเดียวอ๋อพวกเราสองคนตายไปแล้วหรือเปล่า
เหลือสองเหลือสามตัวพี่เหลือสามตัว
ชิบหาย แต่ว่าไอ้เสื้อแดงรอดไม่รอดดีกว่าตายเหลือแค่นี้บ้านมาเนี่ยบ้านนี้บ้าน
อืม มีลอก
บนหลังคาเลย ติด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  ลงมาลงมาแล้ว ออกไปเลยมันเจ็บมันเจ็บ
เราเล่นข้างในกันนะ
มันเจ็บออกมานี่ก่อนเอาละ
ตัวเดียวแล้วเฮ้ยเหลือเดียว
ใกล้ๆแล้วก็ลงเลย ระวัง ล็อก อะไรอะไร
สุดบ้านสุดบ้าน
อะไร
Awesome.
เดียวตาย
Awesome.
อย่าอย่า
We're the best. We're the best.
เราเหลือหกตาเว้ยหกตาเว้ย
กระเบน
Easy chicken.
ปลากระเบนผู้สามารถ